โอเค
เดี๋ยวผมไปตัด
เดี๋ยว
แคปเป็นรูปไว้
เจอกัน
เฮ้ยมา
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวนะ เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
ลุยกันต่อ
ดูดิว่าจะได้ขึ้นมาอีกสักตัวหรือเปล่า
จะลุยเหรอ
หรือใหญ่
อาจารย์ก็เป็นโค้ชไป อาจารย์เป็นโค้ชคอยดู
เฮ้ย
ถือปืนคุมไว้ถ้าใครเข้ามายิงเลย
ไม่เหี้ยตัวนี้ นี่สแตนเลสนี่ไม้กูจะไปรีวิว
ข้างหลังอีกข้างหลังอีกข้างหลังอีกดูข้างหลังอีก
มึงพูดไอ้อยู่ตัวนี้คือตัวนี้ไอ้สัตว์ไม้
โอ้โห
ไอ้เช็ดแม่ มีสองคันตัวนี้ไอ้ทอมบาทขึ้นมาได้
แล้วไม้ยังดีอยู่ด้วยนะ
เนี่ ยใช่ใช่ลูกเนี่ย ลูกร้อยกว่าบาทนะ
แล้วทำไมเขาโยนทิ้งวะพี่
น่าจะตก
มืออ่อนมืออ่อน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 อย่ามาดึงดึงแล้วหลุดมือไปดึง
ไม่น่าปลาดึงนะลูกยังคาอยู่เลยนะ
ดึงที่ไหนล่ะดูเชือกเต็มเลย
อ่ะก็สนุกสนานกันไปนะครับพี่ๆวันนี้แล้วก็มาหว่านแหอยู่แม่น้ำท่าจีนนะครับผม วันนี้เราก็หมานอยู่นะ แต่ทีมงานเราไม่ได้หมานนะครับพี่ FC เราหมาน แต่จริงๆอ่ะปลามันหว่านได้ตลอดนะพี่เพราะว่าปลามันจะล่องผ่านไปเรื่อยเพราะว่าน้ำมันไหล น้ำมันไหลยังไงมันปลามันก็ผ่านอยู่ที่ว่าจังหวะเราจะได้หรือเปล่า
แห
จริงครับ
ใช่
ยอมรับอยู่ ไปต่อ
นี่ผมมาหว่านที่นี่ครั้งแรกในชีวิตนะ
ใช่
ไม่เคยมาหว่านเลย
แม่น้ำใหญ่ๆนี่เคยหว่านไหม
ไม่เคยครับครั้งแรก
มาดูกันต่อครับ
เป็นไง
ไป
อนาคตล่าสุดจับมือก่อน
ดูกันต่อครับแม่น้ำท่าจีนเรา จะมีตัวไหม
เออใส่ไป
พร้อมกันพร้อมกัน รอฮะ รอน้องบาสนะครับผม เออหวานตรงนู้นบ้างตรงนี้ไม่ได้หวานเลย
ใส่ก่อนเลยก็ได้
มา ใส่ก่อนเลย
เอาเลย มับ โอ้ยบานสวย10 ศอก 5 เซนครับผมปากนี้เดี๋ยวไปตามลุ้นกันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ
รอนับก่อนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11น้ำข้างล่างแรงมากครับตรงนี้ครับ เรากลัวตอครับผม
บอกแค่นั้น
ไป ตรงนั้นหวานไม่ได้มีตอ หวานไม่ได้เลยสั่งนี้ไม่ได้ โอ้โห มาแล้วนี่
อุ้ยมาว่า
ปลาอะไรปลาอะไร
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ปลาอะไร
เฮ้ยปลาตายวะน่ะปลาตาบอดปะน่ะ
ปลาอะไรปลาอะไร ปลาแปบใหญ่พี่ต้น โอ้โห ปลาแปบ5 เซน
เฟี้ยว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 
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้ทอมเฟี้ยวไอ้ทอมเฟี้ยว
เอาเรื่องว่ะ
เอาแล้ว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 ไป
กี่ซองกี่ซองเนี่ยกี่ซองเนี่ย
เอ
แล้้
ย
ว
เออเฟี้ยวเฟี้ยว
นี่นะครับผม
ไอ้ปลาแปบยักษ์นะ
พี่ทอมจัดมานะครับปลาแปบตัวใหญ่นะครับผม
ใหญ่มาก
โอ้โห เอาเรื่องว่า
อุ้ย โอ้โห
โอ้ย
นี่มาไงวะเนี่ย อุ้ยมาหลายลำว่ะ
ใจตกใจ
ดึงเลยพี่
เนี่ย
มาไงวะ ดึงเลยดึงเลยป้าดึงเลย โอ้ เต็มแหปลาแปบ เต็มแห
ถ้ามีนะ
นั่นไงมาแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
น่าได้
ตัว
ยังมาว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยปลาอะไรวะตัวลายๆด้วยว่ะ
ได้ปลานี่ลายไอ้นี่ไงไอ้ที่พ่นน้ำปิ๊ดๆอ่ะ
ปลาครับปลาครับขอเอ้ยปลาเสือพ่นน้ำ
ปลาเสือพ่นน้ำ
ปลาเสือพ่นน้ำ
ไอ้ทอม
นะ
สรุปโอ้สรุป
โอ้
นี่ฮะ ปลาแปบยักษ์นะครับผม
ปลาเสือพ่นน้ำก็มาว่ะ
ได้ปลาสวยงาม
แล้ว
ได้
อันนี้ปล่อยดี
ปล่อย
สองตัวสองตัว
กว่าพี่มันสวยว่ะ
สองตัว
สวยเนาะ
เดี๋ยวปล่อย
ปล่อยดีกว่า โอ้โหแต่ละดอกเอาเรื่องว่ะไอเนี่ยจานรอบที่แล้วรอบนั้นเคยหว่านได้เป็น100ตัวจำได้เปล่า
ใช่ มึงตกใจปะ
เอาอีกสักดอกดิ อีกสักดอกดิ
ไม่มีแล้วไม่มา ตั้งแต่มันน็อกน้ำไปแล้วไม่มา ไอ้ทอม เจ็ดแม่อีกทีนึงกลับบ้านเลยไปทำปลาที่ดีกว่า ไปเอาปลาของเราดีกว่า นี่ปลา น้อยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวให้แกหว่านอีกสักที
เดี๋ยวดิผมยังหว่านไม่ครบเลย5 ทีอะได้แค่ทีเดียวเอง
วานเสร็จแล้วสรุปคลิปเลยไอ้เหี้ย
นี่ฮะทีแรกเราได้1 ตัวนะฮะ สองเรานะครับผม
อันนี้
เลยวะ
มับ เออ บ้านหวานบานดีว่ะ ถ้ามีตัวว่ะพี่ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่สนใจแหก็สั่งซื้อได้นะครับที่เพจต้นคนหว่านแหนะครับพี่ๆแหที่เราใช้วันนี้นะพี่ทอมใช้10 ศอก 5 เซนนะครับทุกคน ราคาก็ตัวนี้ก็จะเป็น
990
1,990 บาทนะครับรวมส่งแล้วนะครับใน Lazada Shopee มีนะพี่ๆนะกดสั่งซื้อได้นะครับพิมพ์ไปว่าแหต้นคนหว่านแหหรือว่าต้นคนหว่านแหแหโซ่แดงสายสลิงครับ
ฮะ
พี่ต้นเขาจะอธิษฐานนะพี่ต้นอธิษฐาน
ไอ้หา
นะ
ขอให้เราสองคน ได้เมียตัวใหญ่โอเคไหมไป
โอ้โห เนี่ยอาจารย์
บ๊ายบาย
สบายดีสบายดีครับผมสวัสดีพี่ๆต่างประเทศมาแล้วนะครับ
ทีที่สองไม่เจอนะฮะทีสองไม่โดนนะครับ
ไม่โดนนะ
เดี๋ยวเรา5 ทีนะฮะ ไม่ได้ปลาใหญ่เลยอ่ะน้องบาสได้ปลาใหญ่เดียว โอ้
สวัสดีครับพี่ต้นพี่ทอมผมดูพี่อยู่ที่เชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับต้น FC ทักมาแล้ว
เชียงใหม่เว้ย
โย สบายดีเจ้าไม่ใช่ดีสบายดีบออันนั้นอีลาวนี่หว่า
สุดจัดประหลัดบอกไรนี้
ของพี่เท่าไหร่นะ
ของพี่129แล้ว
โอ้โหของเองเท่าไหร่
ของผม 348
โอ้ จัดไปครับ วันนี้เราก็อยู่ท่าจีนนะฮะใช้แห10 ศอก 5 เซนของต้นคนหว่านแหนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ครับผมพี่ซีก็ใช้8 ศอก 3 เซนครับวันนี้ บอกได้เลยว่าวันนี้สนุกมากครับ
มันมาก
คนละ2 ทีพอ
พี่เหลิมไม่ใช่เลย
เดี๋ยวมันเยอะไป
พี่ทอมบอกว่าอยากได้อีก3 ทีว่างั้น ไม่คือประเด็นน่ะแกอยากได้ตัวใหญ่ไงแกจะเอาให้ชนะไง
อ่อนอ่อน
อ่ะ แกจะเอา
FC กูเฟี้ยวแหกูดี
ให้ได้ตัวใหญ่ให้ได้ไงประเด็นน่ะ
แหกูดีอยู่แล้ว
แหเราดีไงแหเราดีเราต้องแค่ตัวใหญ่ไง
อยากได้ตัวใหญ่ไงพอเห็นเขาได้ตัวใหญ่แล้วพูดไม่ยอมไงเจ้าเนี้ย
มันไม่ตกไงมันก็ไอ้ทอมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปตามลุงกันต่อครับทุกคน
ให้มันทีเดียว ทีเดียวถ้าไม่ได้ปลานะกลับบ้านเดี๋ยวไป ไลฟ์สดทำกับแกล้มกันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทำกับข้าวกันเหมือน
นะ
มาทางห้างโอเคไป
ได้ได้
ต้นลบ
ลบ ทีเดียวนะไม่ได้
ต้นลบ
ไป
พี่ลบ
กูลงไปไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวพี่น็อกอ่ะ
เออโอ้ยแกหวานหวานแบบบ้านดีนะ
เฮ้ย เขาวาดแบบฝรั่งเลยอ่ะเขาเก่งมาก
เออ
เนี่ย พี่ทำเนี่ยคือพี่ทำเนี่ยต้นฉบับเลยที่หว่านแหฝรั่งอ่ะ
ได้
อ่า
เพจอื่น
ครับได้
แม่งก๊อปปี้เขา
ใช่
เออ ใช่ไหม
เฮ้ย
จริงไอ้ฝรั่งใครก็หว่านได้เหี้ยมันดูได้
ได้ครับต้นแบบดูฝรั่ง ติดต่อเลย
ดูมา ไม่ได้ตัวนี้เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินจบ ง่ายๆ
อะไรวะเนี่ย
ไป มาต้องเลยเก็บมองไม่ได้ครับ ว้าย มาแล้วมาแล้วขึ้นแล้วโอ้
เฮ้ยมีว่า
โหใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลย
มีว่า
แต่เราปล่อย
มีตัวหนึ่ง
เราปล่อย
มีมาตัวหนึ่ง
ไป
ใช่เปล่า
เลยหลอกนะครับ
อ้าวไม่มีอ่ะ
ปล่อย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 
ปล่อยปลานะครับ
ตัวมันเล็กไม่เอาไม่เอาปลา
ตัวมันเล็กไม่เอา
โอ้โห
สวยงามก็ไม่เอาปล่อยไปเลย
พี่ต้น FC ขอลิ้นซิ่งอ่ะ
โอเค
ทำไมเขาบอกว่าพี่ต้นตาหวานจังเลย
เราจะไป ฮะ
ทำไมเขาบอกว่าพี่ต้นตาหวานจัง
ไอ้ทอมให้มันพันให้กูดูดเนื้อ
ฮะ
มึงให้กูดูดเนื้อเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ครับ
ดูดเนื้อดูดเนื้อเด็ดเดียวดูดเนื้อเด็ดเดียวครับผม
ทอมไม่ไลฟ์พี่ทอมไลฟ์อยู่พี่ทอมไลฟ์อยู่คู่กันเลยครับตอนนี้
ไม่ได้แล้วฮะ
ไป
โอ้
เรียบร้อย
มานี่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 
ไป
ไปสรุปเลย
ไปเดี๋ยวยืนสรุปปิดคลิปเลยพี่
หมดแล้ว แหพี่ขาดเดี๋ยวให้เต้ยซ่อมเหมือนเดิม
มานี่มานี่ ทุกคนเห็นอย่างนี้ไหม ไอ้ทอมหวานมาได้ มานี่ มึงใจ
โอ้ โหยี่โคหัว
ฟังก่อนแทกกี่ศอกกี่เซน
12 5 เซนนะฮะเจอปืนนะฮะ
นี่ได้ปืนมา ปืนแม่ง ดูไม่รู้ไม้อะไรเดี๋ยวจัดเดี๋ยวต้นโอเค
น่าอยู่มาสัก 4,000 ได้ขอบนี้
เดี๋ ยวจัดให้
พี่ถือมาเลย
เฮ้ยดูลุ้นไม้อะไรทำไม มาฆ่าอะไร
อันนั้น 10 ศอก 5 เซนใช่ไหม
นี่
อันนี้8
อันนี้
8 ศอก
ไหน
ศอก
5 เซน
3 เซน
นี่เอ๊ะลูกพี่กู
เออ
เฮ้ยไม่ได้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 ถือ
โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาหว่านแหที่แม่น้ำท่าจีนนะครับผมพี่ทอมก็ใช้10 ศอก 5 เซนนะครับสำหรับพี่ FC เรา
เดี๋ยวอย่าปล่อยเลย
ใช้8 ศอก 3 เซนนะครับสำหรับปลาที่ได้นะครับ
ได้ปืนเว้ยเฮ้ย
โอ้โหก็จะประมาณนี้เลยครับผมตัวนี้โคตรใหญ่บอกเลย
ท่าจีน
แล้วเราก็ได้ปืนด้วยใช่ไหมอาจารย์
ได้ปืนนี้ไม่ต่อ2-3 พันใช่ต้องมี
โอ้โหใช่ครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าสนใจสั่งซื้อแหก็สั่งซื้อได้ที่เพจ
ต้นคนหว่านแห
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เท่านั้นครับผม ว้าว บ๊ายบา
ไปครับ
ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทอมEsyFishทีมงานต้นคนหว่านแห แล้วก็อยู่กับ
เขาปิดไอ้ควายเขาปิดไอ้เหี้ย
พี่ต้นไลฟ์สดผม
เอาแล้วเหรอ
ไลฟ์สด
ว่าแล้วไปมึงถามได้
ฝากผลงานด้วยครับทอมEsyFishแล้วก็ต้นคนหว่านแหนะฮะอยู่กับต้นคนหว่านแหนะครับวันนี้ต้นขอลิปซิ่งหน่อย
เอ้ย
ไปครับบ๊ายบาย
เอ้ย